อ่า เดี๋ยวมาชมผักกาดกันนะคะ ตอนนี้ก็ผักกาดก็จะเป็นต้นกล้านี่นี่อวดต้นหอมก่อน อุ้ยต้นหอมสวยมาก เมื่อวานเราก็เก็บแล้วก็เอาไปใส่ อ่า ผัดเห็ดนะคะ ต้นหอมเนาะ แล้วตอนนี้เราก็จะมานี่เลย เมนูเย็นนี้แกงผักกาดค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะมาเก็บผักกาดนี่เลย ผักกาดไปแกงกัน ผักกาดที่เราหว่านนะคะ ต้นสวยมากค่ะทุกคนนี่เลย เราก็จะมาเก็บนี่ต้นสวยๆกันเลย แบบนี้เลย เราก็จะเด็ดไปแกง เราจะไม่เด็ดนะคะ เราจะ ดึงเป็นรากไปเลย เพราะว่ามันถี่มาก นี่ ต้นใหญ่ อุ้ยแต่ว่าต้นอ้วนอยู่นะ วันก่อนก็เก็บไปนึ่งรอบนึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา เก็บไปแกง ต้นอ่อนๆอย่างเงี้ย แกงอร่อยค่ะทุกคน ใส่กระดูกหมูก็ได้ ใส่อ่า อะไรอะ ใส่ไก่ก็ได้ แล้วก็ใส่ปลาทูก็ได้นะ ต้นใหญ่สวยมาก นี่ต้นใหญ่ๆเลย ต้นใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่เลย โอ้โห นี่ อะไรนะ แมลงกินได้เราก็กินได้ นี่ มีรูๆแบบนี้แหละปลอดภัยค่ะ นี่ อุ้ยนี่เลย สวยๆกันเลย นี้มันจะมีคะน้ามาปนด้วย นี่อันนี้ โอเค นี่ค่ะ ดินดีปลูกอะไรก็งามสวยงามมากเลยค่ะทุกคนนี่ ก็จะมี แมลงเจาะ นิดหน่อย
ความสุขของคนปลูกค่ะทุกคนนี่เลย เขียวและสวยมากเลย รู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึกปลอดสารค่ะทุกคนนี่เลย เก็บได้เยอะด้วย แล้วมันก็มีต้นเล็กๆที่เหลืออยู่ เดี๋ยวต้นเล็กๆก็จะได้โตนะคะทุกคน เพราะว่า ตอนที่หว่านก็คือไม่แน่ใจว่ามันจะออกไหม แล้วก็ค่อนข้างจะหว่านไปเยอะเลยนะคะ นี่ ก็ได้สองสามมื้อแล้วนะคะทุกคนนี่เลย เก็บสนุกมากค่ะทุกคน มีความสุขเพราะว่า เราได้เฝ้าดูการเติบโตของเขาแล้วก็ได้เก็บไปทำอาหารเองนะคะนี่เลย โอ้เพื่อนๆที่สนใจปลูกก็ลองทำตามดูก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน หลังบ้านในท่อในถุงในอะไรก็ปลูกได้นะคะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลา เก็บเข้าครัวกันเลยนะคะ สวยๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ